สวัสดีค่ะ ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ วันนี้จะมาอัปเดต เอ ไอ นะคะ ที่ใช้ในการสร้างภาพสร้างวิดีโอ แต่งเพลง และสร้างข้อความ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ จากที่ครูเดือนทำคลิปวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะคะ ใช้ เอ ไอ สี่ ตัวนะคะ ในการช่วยสร้างวิดีโอนิทาน แล้วก็ตัดต่อด้วย Canva นะคะ ในปัจจุบันเนี้ยมันมี เอ ไอ นะคะ หลายๆตัวเพิ่มขึ้นมาซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์การใช้งานเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ เดี๋ยวครูเดือนจะมาอัปเดตแต่ละตัวให้ฟังกัน แล้วก็พาไปรู้จัก เอ ไอ ตัวอื่นนะคะ ที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะสำหรับ เอ ไอ ตัวแรกนะคะ ที่ครูเดือนจะพาไปอัปเดตก็คือเจ้า ChatGPT ซึ่งเป็นพระเอกของครูเดือนเลยนะคะครูเดือนจะใช้งาน ChatGPT เนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าครูเดือนคุ้นเคยกับการใช้ ChatGPT มากๆนะคะ ซึ่งเจ้า ChatGPT เนี่ยมีสองเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันเสียค่าใช้จ่ายนะ แต่ครูเดือนส่วนใหญ่ก็จะใช้เวอร์ชันฟรีนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะจะใช้แบบเสียเงินก็เดือนหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ ก็มีฟังก์ชันที่ใช้งานให้ดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้นะครูเดือนจะพาไป อ่าลองทดลองนะคะ ให้เจ้า ChatGPT เนี่ยค่ะ สร้าง prompt ขึ้นมา วันนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง prompt ให้ไปสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอแต่งเพลง ตัว ChatGPT นะคะ ถึงจะเป็นเวอร์ชันฟรี แต่เขาก็มีเวอร์ชัน Pro นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยให้เราได้ใช้งานกันประมาณ สี่คำสั่งนะ ถ้าครูเดือนจำไม่ผิดนะคะ ที่ครูเดือนจะใช้บ่อยๆ อันนี้ก็เนี่ยครูเดือนเขียน prompt ออกมานะคะ สั่งให้เขาสร้าง prompt ให้ เอ ไอ สร้างภาพเจ้าหญิงนะสีฟ้านะคะ ใส่ชุดเดรสสีชมพู เขาก็สามารถสร้างเป็นรูปภาพมาให้เราได้แบบนี้นะคะ แต่ต่อวันเนี่ยมันจะมีเครดิตให้เราใช้งาน ทีนี้เราจะเอาคำสั่งเนาะ เดี๋ยวเราจะให้เขาสร้างเป็น prompt หรือคำสั่งขึ้นมานะคะ นอกจากการสร้าง prompt แล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างนิทานให้เรานะคะ ได้เหมือนเดิมเลย อย่างที่ครูเดือนเคยใช้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวนี้ครูเดือนจะให้เขาลองสร้างนิทานเรื่องสัตว์ป่าขึ้นมานะคะ นอกจากการสร้างนิทานแล้วนะคะครูเดือนก็ยังใช้สร้างใบงาน สร้างไอเดียออกแบบใบงานอนุบาลในการส่งขาย ก็สามารถทำได้เช่นกัน เดี๋ยววันนี้ครูเดือนจะให้เขาสร้างใบงานอนุบาลเรื่องสีและเส้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังสามารถที่จะทำรูปของเรานะคะให้เป็นตัวการ์ตูนได้ เดี๋ยวครูเดือนจะอัปโหลดรูปตัวเองเข้าไปนะคะหนึ่งภาพ แล้วก็ลองให้เขาสร้างตัวการ์ตูนให้มี character เหมือนเรานะคะ แล้วเขาก็ยังสามารถที่จะช่วยเราทำงานได้อีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างไอเดียสร้างคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ให้เรานะ ต่อไปเดี๋ยวครูเดือนจะพาไปรู้จัก เอ ไอ อีกอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ใช้งานได้เหมือนกันกับ ChatGPT เลยนะ เอ ไอ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Gemini เอ ไอ นะคะ เราสามารถเปิดเข้ามาใช้งานในนี้เลยนะคะ ใน Google ตัวนี้ก็เลยก็ได้นะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วเราก็สามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ หรือถ้าเราจะไม่เข้าใช้งานตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปใช้งานที่หน้าตัว Google ได้เหมือนกันนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Gemini เอ ไอ นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาคลิกลิงก์เข้ามาใช้งานได้เหมือนกัน แล้ว Gemini เอ ไอ นะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือน ChatGPT เลยนะคะ เดี๋ยวครูเดือนจะให้เขาสร้าง prompt ออกมาเหมือนที่เราให้ ChatGPT สร้างนะคะ หรือเราจะให้เขาสร้างนิทานให้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวครูเดือนจะให้สร้างนิทานเรื่องสัตว์ป่า รวมไปถึงจะให้สร้างใบงานอนุบาลเรื่องสีและเส้น ซึ่งก็สามารถใช้ให้เขาสร้างใบงานอนุบาลให้ได้เหมือนกันนะคะ เล่นได้เหมือน ChatGPT เลยนะคะ ลองไปเล่นดูนะ ต่อไปนะคะ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่ครูเดือนจะแนะนำนะคือ Copilot นะคะ เราสามารถเข้ามาค้นหาที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Copilot นะคะ ก็จะเห็นเข้าหน้าตาลิงก์นี้นะคะ เข้ามาที่ลิงก์นี้เนาะเป็นเป็นเขาเป็นของเอ่อ Microsoft นะคะ เข้ามาปุ๊บเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะคะ อันนี้ก็ไปใส่ตัว Hotmail นะคะ คนที่ใช้งาน Hotmail จะใช้ Copilot ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ลงไปสมัครได้เลย ส่วนครูเดือนสมัครไว้แล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้เลย เดี๋ยวเรามาลองให้เขาสร้าง prompt นะคะ ให้ เอ ไอ สร้างภาพเหมือนที่ ChatGPT แล้วก็ Gemini เอ ไอ สร้างนะคะ ลองดูว่าผลงานออกมาจะเป็นประมาณไหนนะคะ ต่อไปนะคะให้สร้างนิทานเรื่องสัตว์ป่านะคะ เราเราลองให้เขาสร้างได้เหมือนกันนะคะ เหมือน ChatGPT แล้วก็ตัว Gemini เอ ไอ เลยนะคะ ใช้งานเหมือนกันเลย แต่ตัวเนี้ยครูเดือนมองว่าเขาสร้างภาพออกมาสวยมาก ภาพการ์ตูนภาพอะไรเงี้ยทำสติกเกอร์ก็ใช้ Copilot อันเนี้ยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ลองให้เขาสร้างตัวใบงานอนุบาลเรื่องสีและเส้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ ซึ่งเขาก็จะยกตัวอย่างตัวรูปภาพที่เราจะต้องนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ก็เป็น เอ ไอ ที่ครูเดือนใช้งานบ่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็น ChatGPT ครูเดือนจะใช้เรื่องของงานเอกสาร งานทางวิชาการ งานเอกสารของทางราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูเดือนจะใช้บ่อย ในส่วนของ Gemini เอ ไอ นะคะครูเดือนจะใช้ในการสร้าง prompt นะคะ เขาก็จะมีการสร้าง prompt ออกมา แล้วให้เราเลือกแบบหลากหลาย หรือเลือก mood อารมณ์โทนอะไรอย่างเงี้ยได้ Gemini เอ ไอ ใช้ดีมากในการสร้าง prompt นะคะสำหรับครูเดือนนะ แล้วก็ในส่วนของการจะให้สร้างเป็นภาพออกมา หรือพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการสร้างภาพ อันนี้ครูเดือนใช้ Copilot บ่อยๆนะคะ ใช้งานได้ดีทีเดียวทั้ง สาม ตัวนี้นะ แล้วก็ยังมี เอ ไอ ตัวอื่นอีกนะคะ ที่สามารถใช้งานได้ดีเช่นกัน แต่ สาม ตัวนี้ครูเดือนยกออกมาให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างสำหรับ เอ ไอ ต่อไปนะคะ ที่เราจะมาอัปเดตกันนั่นก็คือ เอ ไอ ที่ใช้ในการสร้างภาพนะคะ เราก็มากันที่ Canva ของเรานะคะ อันนี้เป็น เอ ไอ ตัวเดิม MagicMedia ที่ครูเดือนใช้ในคลิปวิดีโอตัวอย่างตามที่ครูเดือนยกให้ดูตอนต้นนะคะ MagicMedia เนี่ยอยู่ใน Canva นะคะ ซึ่งสามารถใช้งานผ่าน Canva ได้นะคะ เราไปเอา prompt มานะคะ prompt ที่เราใช้ ChatGPT ในการสร้าง เดี๋ยววันนี้เราจะใช้หลักนะคะจาก ChatGPT เนาะ prompt นี้เนาะจาก ChatGPT ในการสร้างรูปภาพในแต่ละตัว เอ ไอ นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มต้นกันที่ MagicMedia นะคะ วาง prompt คัดลอก prompt มานะคะ จากนั้นเลือกแบบ รูปประเภทของภาพนะคะ เป็นแบบอนิเมะเนาะแล้วก็เลือกเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดสามารถกดสร้างภาพได้เลยนะ เมื่อเราได้ภาพออกมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาโหลดมาปรับแต่งได้นะคะ ใน Canva ได้เลยนะคะ ภาพนี้สามารถเราไปใช้งานได้แบบหลากหลายเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาทำแบบใช้ prompt ภาษาไทยกันดูบ้างนะคะ อันนี้ที่ครูเดือนสร้างมาเป็น prompt ภาษาอังกฤษเนาะ เราลองใช้ prompt ภาษาไทยกันดูบ้าง เมื่อก่อนนะ ตอนที่ครูเดือนทำคลิปวิดีโอตอนนั้นนะ ตัวเอ่อเนี่ยค่ะ MagicMedia ตัวเนี้ยยังไม่สามารถที่จะใช้งานเป็นภาษาไทยได้นะคะ เพราะใช้งานเป็นภาษาไทยเขาจะออกเป็นเพี้ยนเนาะ เดี๋ยวครั้งนี้เราลองมาดูว่าใช้เป็นภาษาไทยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็น prompt ภาษาไทยนะคะ ออกมาซึ่งสวยงามเลยนะคะ ตรงกับ ที่ครูเดือนสั่ง prompt ภาษาไทยไปเลยเนาะ ก็สามารถใช้งานได้ในภาษาไทยแล้วนะคะคำสั่งของ MagicMedia เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกฟีเจอร์หนึ่งใน Canva นะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ ก็ก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับตัวนี้เนาะครูเดือนก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ มีชื่อว่า Dreamlap นะคะใน Canva มาที่หน้าหลักของ Canva นะคะ ตัว Dreamlap นี้นะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือทางนี้นะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงภาษาไทยก็จะเขียนว่าสร้างรูปภาพให้ฉันหน่อยตรงนี้นะ คลิกเข้ามาเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ตัว Dreamlap นะคะเขามีเครดิตให้เราใช้งานฟรีนะคะ วันละ สิบสี่ เครดิตนะคะ ตรงพื้นที่ตรงด้านล่างนี้นะคะคุณเดือนอันนี้ครูเดือนเคยเข้าไปใช้งานทำรูปภาพมาแล้วนะคะ แบบหลากหลายเลย อันนี้ก็ ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ใส่ prompt เนาะเดี๋ยวครูเดือนก็ไปคัดลอก prompt มานะคะ เป็น prompt ภาษาอังกฤษก่อนนะ เราลองดูว่าภาษาอังกฤษออกมาแล้วภาพจะเป็นประมาณไหนนะคะ วาง prompt ตรงนี้เลย คลิกวางลงไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเลือกประเภทของรูปภาพนะ คลิกเข้ามาเลยค่ะ เราเลือกแบบมันมีให้เราเลือกแบบหลากหลายเลยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกประเภทของภาพตามที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวครั้งนี้นะคะครูเดือนว่าเดี๋ยวเลือกเป็นแบบมีชีวิตชีวานะคะ เลือกขนาดของภาพเป็นแบบเก้าต่อสิบหกเนาะแบบแนวตั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปคลิกสร้างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ได้จากการใช้ prompt ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นฟีเจอร์ของในหนึ่งใน Canva นะคะ ก็คือ Dreamlap นะคะ ต่อไปเรามาใช้ prompt หรือคำสั่งภาษาไทยกันดูบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปคัดลอก prompt จากที่เราทำไว้ใน ChatGPT มานะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นก็เอามาวางทับกับตัวนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปใช้แบบเดิมเนาะแบบเพื่อมีชีวิตชีวาเนาะ แล้วเราก็มาปรับขนาดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คลิกสร้างเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ของ เอ ไอ นะคะ ที่ชื่อว่า Feature Dreamlap นะคะ ใน Canva ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง prompt ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ สามารถไปลองเล่นดูได้ ต่อไปไปลองใช้ เอ ไอ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ครูเดือนก็เพิ่งจะมาได้ลองใช้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนั้นนะคะ อยู่ใน capcut นะคะ เคยใช้ใน CapCut ได้นะ แต่วันนี้เราสามารถไปใช้ในหน้าเว็บของเขาได้เลยนะคะ เอ ไอ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Dreamina เอ ไอ นะคะ เราสามารถล็อกอินเข้ามาที่ผ่าน Google เลยนะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่าน Google ได้เลยนะคะ Dreamina เอ ไอ นะคะ ตอนนี้เขาสามารถที่จะสร้างรูปภาพได้ผ่านตัวข้อความนะคะ ต่อไปในอนาคตนะคะ เขาก็จะสามารถสร้างเป็นวิดีโอได้นะคะ รวมไปถึงสร้างเพลงได้ด้วยนะคะ ในอนาคตเราก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานตัว Dreamina เอ ไอ เนี่ยได้ครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ซึ่งการสร้างภาพของ Dreamina เอ ไอ นะครูเดือนก็ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเขาอาจจะเป็นอีกหนึ่ง เอ ไอ ที่ครูเดือนจะต้องเข้ามาใช้งานบ่อยๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าภาพเขาสวยแบบถูกใจครูเดือนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างภาพกันเลยนะคะ ไปที่ตัว prompt นะคะ ภาษาอังกฤษที่เราสร้างไว้ลองใช้ prompt ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ดูซิว่าใช้งานได้ไหมเนาะมาที่สร้างนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็วาง prompt ตรงนี้นะคะ นี้ครูเดือนเคยสร้างไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราวางทับ prompt ตัวนี้ไปเลยนะคะ ระบายสีดำให้ให้คลุมดำหรือเราจะลบไปก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คลุมดำไปเนาะ แล้วก็วางทับไปเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาปรับตัวขนาดของภาพประเภทของภาพก่อนเนาะ มันมีให้เราปรับเลือกได้หลากหลายเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ขนาดก็มี อันนี้เดี๋ยวประเภทของภาพเลือกเป็นแบบแบบนี้แล้วกันเนาะ ให้มันสดใสแบบนี้เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราลงตรงนี้นะคะ เขาก็สามารถให้เราปรับตัวคุณภาพของรูปภาพได้เลย คุณเดินปรับให้มันเต็มเลย แล้วก็มาเลือกขนาดเป็น เก้าต่อสิบหก แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของรูปภาพเนาะ คลิกสร้างได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของ Dreamina เอ ไอ นะคะ ซึ่งใช้ prompt ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปลองใช้ prompt ภาษาไทยกันดูบ้างนะคะ คลิกย้อนกลับไปนะคะ จากนั้นคลิกสร้างค่ะ แล้วเราก็ไปทำการคัดลอก prompt ภาษาไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาวาง จากนั้นเราก็ลงมาเลื่อนมาปรับตัวประเภทของภาพนะคะ ขนาดของภาพ ระดับคุณภาพเราก็จะเอาไว้เหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกสร้างได้เลยนะคะสำหรับเจ้า Dreamina เอ ไอ นี้นะคะ ก็สามารถใช้ทั้ง prompt ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษในการสร้างภาพได้เลยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ เป็น เอ ไอ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาอัปเดต เอ ไอ ตัวที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะคะ ซึ่งครูเดือนก็เข้าไปใช้งานเป็นประจำเลย เอ ไอ ลูกรักก็คือ LeonardoAI นะคะ เราเข้ามาที่หน้าเพจของ LeonardoAI นะคะ ตัวนี้นะคะก็คลิกเข้าไปสร้างรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ ฟังก์ชันที่เขาฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของรูปภาพนะคะ ในการทำสร้างรูปภาพแบบ Phoenix นะคะ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ จากเดิมเป็น ศูนย์จุดเก้า เนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟักนะคะ อันนี้คุณได้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ซึ่งสองตัวเนี้ยครูเดือนก็มองว่าเขาสร้างภาพออกมาแบบละมุนและสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองสร้างภาพกันดูนะคะ เดี๋ยวเราสร้างภาพแบบ Phoenix นี้ก่อนนะคะ คลิกเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็ปิดไปเลยนะคะ จากนั้นเราไปคัดลอก prompt นะคะ มาวางตรงที่เดิมตรงนี้เรานะคะ จากนั้นไปปรับเมนูด้านล่างนะคะ ที่เราเลือกตรง Phoenix ไว้อะค่ะ มันจะอยู่ตรง Advanced ตรงนี้นะ อันนี้นะคะที่เราเลือกไว้ตั้งแต่แรกนะคะเราก็ไม่ต้องไปปรับแล้วนะคะ จากนั้นไปปรับขนาดนะคะ เดี๋ยวครูเดือนเป็น เก้าต่อสิบหก เนาะ เป็นแบบมือถือนะคะ แบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วคลิกปิดตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไปคลิก generate เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ได้ปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะ โอ้โห ภาพละมุนมากเลยครูเดือนชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปใช้อีกแบบหนึ่งเนาะ อีกฟีเจอร์หนึ่งอะที่มันเป็นฟักนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำดูนะคะว่ามันเป็นภาพออกมาจะเป็นประมาณไหน เราไปเลือกที่ตรงนี้ที่เดิมเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกตัวฟัก เอาตัวไหนดีตัวนี้ ตัวนี้แล้วกันเนาะ จากนั้นตัวด้านข้างนะคะ ขนาดเราก็ไม่ต้องปรับแล้วเนาะ เอาเหมือนเดิมนะคะ คลิกปิดตรงนี้ไป แล้วเราก็ไปใช้ prompt เดิมนะคะ คลิก generate เลยนะคะ อันนี้โหสามสิบเก้าโทเค็นเลย ภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะโหสวยมากอะ่ะ ภาพเป็นละมุนมากเลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดเข้ามาใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ครูเดือนเข้าไปลองแล้วเนาะ เดิมอ่ะเราเคยสามารถใช้ตัวโทเค็นเนี้ยในการที่จะทำให้ภาพเป็นวิดีโอได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ต้องต้องไปอัปเดตเป็นแบบเสียตังค์เนาะ เราถึงจะใช้เป็นแบบให้ทำภาพเป็นวิดีโอในในนี้ได้ ซึ่งฟังก์ชันฟีเจอร์เขาก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ สามารถสร้างภาพนิ่งเป็นวิดีโอได้ แต่ว่าต้องไปเสียเงินแบบโปรนะคะ ต่อไปนะคะเราไปลองดู เอ ไอ ที่ใช้ในการสร้างวิดีโอกันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะเป็น HyperAI ที่ครูเดือนใช้ในวิดีโอที่ให้ดูตอนต้นนะคะ ตอนนี้ HyperAI เขาก็อัปเดตตัวฟีเจอร์ขึ้นมาใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของการทำรูปภาพนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปลองใช้ได้เดี๋ยววันนี้ครูเดือนก็จะลองทำตัววิดีโอนะคะ โดยใช้ keyframe นะคะ มี keyframe เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำภาพเป็นวิดีโอกันนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ภาพเป็นวิดีโอ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถอัปเดตภาพได้ตรงนี้นะคะ คือ keyframe นะคะ เราสามารถที่จะเปิดปุ่ม keyframe แล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพเข้ามาทีละภาพได้นะคะเดี๋ยวครูเดินไปอัปโหลดรูปภาพนะคะ เป็นภาพทั้งสามภาพเลยนะคะ ในแต่ละ keyframe นะคะเขาก็จะมีให้เราอัปโหลดภาพนะคะ เมื่อเราอัปโหลดรูปภาพเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำการคัดลอกตัว prompt นะคะ ที่เราสร้างไว้ใน ChatGPT นะคะ มาวางเป็นคำสั่งนะคะ เป็น prompt อันนี้ครูเดือนก็จะให้เขาหมุนไปรอบๆนะคะ ให้ตัวน้องตุ๊กตานะคะหมุนไปรอบๆ ดูซิว่าแต่ละตัว เอ ไอ นะคะเขาทำได้ออกมาประมาณไหนนะคะอันนี้พอเราใส่ prompt เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด enter ได้เลยนะคะ มันไม่ต้องมีปุ่มอื่นให้กดเนาะแล้วไปคลิกที่พื้นที่ว่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รอนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าเราใช้ฟรีเหมือนครูเดือนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เขาก็ gen ออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น keyframe แต่ละภาพนะคะ จริงๆครูเดือนต้องการให้เขาหมุนเนาะเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพราะเราใส่ keyframe เข้าไปเอารูปภาพสามภาพใส่เข้าไปเนาะก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับฟีเจอร์ที่เขาอัปเดตขึ้นมานะคะ ต่อไปเราไปดู เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ครูเดือนใช้ประจำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Hello เอ ไอ หรือ Hailuo เอ ไอ นะคะ ตัวนี้เขาสามารถที่จะเอารูปภาพมาทำเป็นวิดีโอได้หรือเป็นข้อความทำเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ อันนี้ครูเดือนจะใช้รูปภาพนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่รูปภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็เลือกรูปภาพขึ้นมาหนึ่งรูปนะคะ เมื่อเลือกรูปภาพแล้วนะคะ เราก็มาใส่ prompt นะคะ คัดลอก prompt เดิมที่เราใช้เมื่อสักครู่นะคะ เอามาวางตรงพื้นที่ใส่ prompt ตรงนี้เนาะ จากนั้นมาเลือกนะคะ ตรงเดี๋ยวครูเดือนเลือกตรงนี้เนาะให้ภาพมันสดใสนะคะ จากนั้นคลิกสร้างได้เลยค่ะ เขาก็จะสร้างออกมาให้เราเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน อ้าว อันนี้ได้เป็นสงสัยเขาคงงงกับคำสั่งของครูเดือนเนาะ แต่ให้ตัวตุ๊กตาตัวเจ้าหญิงหมุน แต่กลายเป็นมีลูกแก้วหมุนขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียใหม่นะคะ เราอาจจะต้องให้ใส่รายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้เนาะ ให้หรือให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เขาถึงจะทำออกมาให้เราตรงกับความต้องการของเราอ่ะต่อไปเราไปดู เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Runway นะคะ หลายๆคนคงเคยใช้งานกันแล้ว เราไป Try Now กันตรงนี้เลยนะคะทำการสร้างวิดีโอกัน เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็คลิกไปที่ค้นหารูปภาพตรงนี้นะคะ เลือกภาพมาหนึ่งภาพนะคะ จากนั้นเราไปทำการคัดลอก prompt เดิมที่เรามีอยู่นะคะ คัดลอกแล้วก็เอามาวางตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนที่ใส่ prompt ตรงนี้นะคะ จากนั้นค่าพื้นฐานเขาตั้งไว้แล้วเนาะ เราก็คลิก generate ได้เลยนะคะสำหรับ Runway นะคะครูเดือนว่าเขาใช้งานได้ดีมากๆนะคะ ในขณะที่เราใช้งานฟรีของเขานะคะ เขาก็ยังสามารถทำงานได้แบบเร็วรวดเร็วทันใจนะคะ ในส่วนของแล้วก็ผลลัพธ์ของวิดีโอออกมา ซึ่งก็ตรงใจครูเดือนนะคะครูเดือนว่ามันตรงกับ prompt ที่เราสั่งเข้าไปนะคะ เรามาดู เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า LumaAI นะคะ ตัวนี้ครูเดือนก็เข้ามาใช้งานบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ที่ใช้งานดีๆเหมือนกันนะคะ ก็เขาก็จะให้เราใส่ภาพเข้าไปเป็นภาพเริ่มต้นแล้วก็เป็นภาพจบ เดี๋ยวเราลองไปใส่รูปภาพกันแล้วเราก็ไปใส่ prompt กันนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าผลลัพธ์ของเขาเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงสำหรับ LumaAI นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ได้นะคะจากการ generate ของ LumaAI นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เอ ไอ นะคะที่ทำได้ดีทำถึงเหมือนกันนะ เอ ไอ ที่ใช้ในการสร้างวิดีโอที่ครูเดือนใช้บ่อยๆนะคะ ก็เอามาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ ก็ไปดู เอ ไอ ในส่วนของการสร้างเพลงกันบ้างนะคะ ว่าครูเดือนใช้อะไรบ้างนะ เอ ไอ สร้างเพลงตัวแรกนะคะ ที่ใช้บ่อยใช้ประจำแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมเลยนะคะ ก็จะเป็น SunoAI นะคะ ซึ่ง SunoAI นะคะเขาอัปเดตแล้วนะคะ สามารถสร้างเพลงลูกทุ่งได้ทำเพลงลูกทุ่งได้ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเพลงลูกทุ่งกันนะคะ เราคลิกไปที่ Create นะคะ แล้วเราก็ไปทำการคัดลอกตัวเพลงเนื้อเพลงนะคะ จาก ChatGPT อันนี้ครูเดือนให้ ChatGPT แต่งเพลงมาแล้วเนาะ เธอคือพลังนะคะ มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เปิดเป็นโหมดเป็นโหมด custom นะคะ จากนั้นตรงเนื้อเพลงที่เราคัดลอกมานะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ คลิกวางได้เลยนะคะ จากนั้นมันมีเวอร์ชันสี่กับ สามจุดห้า เนาะครูเดือนจะใช้เวอร์ชัน สามจุดห้า เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็มาใส่รายละเอียดของเพลงนิดนึงนะคะ ก็ครูเดือนจะให้มันเป็นแนวสดใสนะคะ แต่ว่าให้มันเป็นเพลงช้านิดนึง ดูซิว่าเพลงจะออกมาประมาณไหนนะคะ อันนี้ตรงนี้นะคะใส่ชื่อเพลงเลยนะคะ เธอคือพลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิก create เลยนะคะ แล้วเราก็มาฟังผลงานของเราเลยนะคะ
เธอยืนขึ้นกี่ครั้งแม้ล้มลงลงไป ความฝันที่ตั้งใจไม่มีวันหาย กี่พายุโหมแรงกี่ครั้งที่ร้องไห้ แต่เธอยังเดินไปไม่หยุดหวังไกล เธอคือพลังคือแสงส่องทาง ผู้หญิงที่กล้าหาญไม่เคยหมดแรง เธอคือแรงบันดาลใจ ที่ใครต้องมองในโลกด้วยหัวใจที่ไม่มีคนมอง
เอาแค่ท่อนเดียวเนาะครูเดือนกลัวเจอลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าครูเดือนเคยทำคลิปมาแล้วก็ไปเอาเพลงมาใส่แบบนี้แล้วก็เจอลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ฟังทั้งจบทั้งเพลงอ่ะเพราะมากเลยครูเดือนชอบมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาเก็บไว้นะคะ ไว้สำหรับใช้งานของตัวเองนะคะ ที่ไม่ออกมาเผยแพร่แล้วกันนะคะ เกรงว่าจะโดนลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยวจะโดนปิดกั้นตัวคลิปนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราไปดูอีกตัว เอ ไอ หนึ่งที่ครูเดือนใช้ทำเพลงนะคะซึ่งมีชื่อว่า UdioAI นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ UdioAI นะคะ อันนี้ครูเดือนเคยทำคลิปแยกออกมาใช้ลองใช้งานดูแล้วนะคะ ซึ่งครูเดือนเคยลองใช้ถ้าเกิดสมมติให้เป็นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เหมาะนะคะ ถ้าเป็นเพลงบรรเลงหรือใช้จังหวะ หรือทำเป็นเพลงบรรเลงที่แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ UdioAI เนี่ยเหมาะสมมากเลยนะคะ วิธีการทำก็นะคะ สามารถที่จะให้เขา generate เป็นเพลงให้เราก็ได้ หรือเราจะใส่เนื้อเพลงเข้าไปก็ได้นะคะ อย่างช่องด้านบนตรงนี้ค่ะ ให้เราใส่ไปว่าเราจะใส่เป็นเพลงแบบประเภทไหนแนวไหนแล้วให้เราใส่รายละเอียดของเพลงด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถที่จะให้เขาสร้างเองหรือกำหนดเองก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นดนตรีบรรเลงแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะเขาให้เราใส่เนื้อเพลง ใส่ตัว title รายละเอียดของเพลง แล้วก็ใส่เนื้อเพลงลงไปนะคะ เมื่อเราใส่เนื้อเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกสร้างตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเดือนขออนุญาตไม่ให้ฟังตัวเพลงตรงนี้เนาะ เพราะว่าทำเขาทำออกมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเพลงภาษาไทยอะนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเพลงบรรเลงอะครูเดือนแนะนำเลยให้ใช้ UdioAI เนี่ยมันเหมาะสมมากสำหรับที่ใช้เป็นเพลงบรรเลง เพลงผ่อนคลาย หรือใครที่ทำช่องเป็นเพลงบรรเลงครูเดือนแนะนำ UdioAI เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักตัวต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้เป็น Soundraw นะคะ Soundraw จะใช้ผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ ใช้ผ่านตัว Canva ก็ได้นะคะ ครูเดือนเคยทำคลิปแยกออกมาว่าใช้ตัว Soundraw เนี่ยผ่าน Canva นะคะ อันนี้นะคะครูเดือนใช้ในการทำเพลงที่เป็นเพลง title เปิดคลิปเปิดหัวคลิปของครูเดือนนะคะ รวมไปถึงนะคะ เวลาที่ครูเดือนทำคลิปวิดีโอการสอนอย่างเงี้ยค่ะครูเดือนก็จะใช้ตัว Soundraw ค่ะ เอามาประกอบเพลง ประกอบคลิปวิดีโอการสอนให้มันรู้สึกเร้าใจน่าตื่นเต้น เอาเป็นเพลงประกอบให้สำหรับเด็กเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอเล่านิทาน หรือเป็นคลิปวิดีโอประกอบคำเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัว Soundraw นะคะ สามารถที่จะเอามาทำเป็นดนตรีประกอบเพลงในคลิปนั้นๆนะคะ ก็มีความน่าสนใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวที่เวลาที่เราจะทำ Presentation นำเสนอค่ะ แล้วเราไปเอาตัวเพลงของคนอื่นเนาะเราจะติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเราใช้ตัว Soundraw อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาทำเป็นเพลงออกมาให้เราเนี่ย อันนี้จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้สามารถเอาไปใช้งานได้นะ ทั้งหมดนี้ที่ครูเดือนเอามาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ประยุกต์ใช้นะคะ หรือว่าลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะคะ ว่าตัวไหนชอบใช้งานง่ายหรือยากยังไงก็เอาไปใช้กับคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจในการทำช่องแล้วยังไม่รู้ว่าจะใช้ เอ ไอ ตัวไหนครูเดือนก็แนะนำว่ามาดูคลิปของครูเดือนแล้วก็เอาไปทดลองใช้กันได้นะคะสำหรับใครที่อยากให้ครูเดือนเจาะตัวเอ่อ เอ ไอ ตัวไหนนะคะ ให้แบบละเอียดละเอียดนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เดี๋ยวครูเดือนก็จะมาทำคลิปให้แบบละเอียดเลยว่าอยากให้ทำแบบวิดีโอ เอ ไอ สร้างภาพหรือเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นการสร้างเพลงนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ใครที่ฟังไม่ทันนะ ก็สามารถค่อยๆหยุดคลิป แล้วก็ค่อยๆดูทำตามไปทีละขั้นตอนได้นะคะ ส่วนใหญ่ครูเดือนก็จะเป็นคลิปที่ครูเดือนเคยเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอการสอนต่างๆ รีวิวให้ดูนะคะ ในคลิปก่อนๆหน้านั้นแล้วที่เคยแยกทำไปแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่ละเอียดพอก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวมาทำเพิ่มให้นะ ส่วนคลิปนี้นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ